ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนะทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่หวยเด่น116อีกแล้วครับนะ คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย และก็ขอบคุณเจ้าของแนวทางเจ้าของข้อมูลที่แบ่งปันแนวทางอย่างเร็วทันใจด้วยครับท่าน คลิปนี้แนวทางนี้ก็ เป็นแนวทางใช้กับ 1 ธันวาคม ก็ขอบคุณมากสำหรับ ทุกกำลังใจ เราไป ชมกันเลย เจ้านี้ครับท่าน เจ้านี้ก็เป็นแนวทางนบชนหน่วยบนชน สามเถียวสามเถียวชน สามเถียวชน5ตัวเดียว ก็ขอบคุณแนวทางที่แบ่งปันอย่างเร็วทันใจ ต่อไปเจ้านี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทางคู่2ตัว เจ้าของแนวทางก็แบ่งปัน 3 3 3 4 0 3 0 4 3 3 3 4 0 3 0 4ใบนี้ก็เป็นแนวทาง ดับหน่วย ดับหน่วย ดับ 5ดับ6ดับ5ดับ6ดับหน่วยล่าง ดับ2ตัวเป็นแนวทางไปต่อกันเลยเจ้านี้ เจ้านี้ก็เป็นแนวทาง บน4ตัว1458 1458อดีตที่แล้ว6903ผ่าน อดีตที่แล้วผ่าน ต่อไปใบนี้ครับ ทองก้อน แนวทาง 026793460 682804460 571 1376791 4666 446314 ไปต่อกันใบนี้ครับ เอตทัคคะ แนวทาง110หน่วย แนวทางหลักร้อยดึง568 10ดึง568หน่วยดึง568 110หน่วยดึง568ต่อไปครับใบนี้ แต้ม110แต้ม110คู่ขี้ ในท่านใหม่นี้ครับเจ้านี้ก็แบ่งปันแนวทาง แต้มคู่หลัก110 02468 02468ใบนี้ครับ2ตัวล่าง5กับ2 5กับ2 2ตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณแนวทางที่แบ่งปัน ไปต่อการเจ้านี้ครับ ใบนี้ก็เป็นแนวทาง มิง0กับ9รอง96คู่09 08 07 06 99 97 98 96 908 997 996 608 697 696ต่อไปครับไปนี้ครับแต้มร้อยหน่วย แต้มมาร้อยหน่วยเจ้านี้ก็แบ่งปันแต้ม1แต้ม3แต้ม5แต้ม7แต้ม9นะ5ตัว5แต้ม ก็ขอบคุณแนวทางไปต่อกันเลยเจ้านี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทางสิงห์นำโชค145 145แนวทางวิ่งบนนะอดีตที่แล้ว034ก็10,000แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน145 3ตัวเป็นแนวทาง ขอบคุณอย่างมาก ต่อไปเจ้านี้10บนชน2ใบนี้ชน3ชน4ชน3ชน4 2ใบ2ใบ2แถวชน10บนนะ ต่อไปครับใบนี้หลักร้อย0 1 2 3 5 6 7 9 0 1 2 3 5 6 7 9 8ตัว เจ้าของแนวทางก็แบ่งปันแนวทางหลักร้อย8ตัวอดีตที่แล้วก็ผ่าน อดีตที่แล้วผ่าน9นะ ใบนี้ครับหลักหน่วย8 9 0 1 2 3 4 5 8 9 0 1 2 3 4 5 8ตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมาก สำหรับแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับใบนี้ครับ ใบนี้ก็คืออดีตที่แล้ว2ตัวตดโบน2เจ้านี้ เจ้าชูนพลและก็อีกเจ้าหนึ่ง5 6 9กับ0 1 2จับคู่ก็ผ่านคู่ตด9 9 0แนวทางใหม่นี้ครับตัวได้ แนวทางใหม่นี้ครับชนพล903และก็อีกเจ้าหนึ่ง0 1 2 0 0จับคู่9 0 0 0 3 0 9 1 0 1 3 1 9 2 0 2 3 2ครับท่านเจ้า Pichai jaiwan ลวกลวน แนวทาง ต่อไปเจ้านี้เจ้ากีเจ้าแก้แนวทาง10บน8787อดีตที่แล้ว98แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน87 2ตัวเป็นแนวทาง ต่อไปเจ้านี้ครับ หลักร้อย โชน2แถว แถวที่1แล้วก็แถวที่2โชน2 3 6 2 3 6 โชน3ตัวเป็นแนวทางหลักร้อยบนขอบคุณอย่างมาก ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่านคลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทาง ใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย ขอบคุณกำลังใจที่ติดตามเอ็กมินมาประจำอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และก็ขอบคุณเจ้าของแนวทาง เจ้าของข้อมูลที่แบ่งปันแนวทางอย่างเร็วทันใจด้วยครับ คลิปนี้ก็ ประมาณนี้ครับท่านเรา เจอกันคลิปต่อไป